สวัสดีในสวนหลังบ้านค่ะ ทุกคนค่ะ ภารกิจฟิชโชผู้นี้ <laughs> รดน้ำผักเอาผักลงผักเยอะซะเหลือเกิน มันเต็มสวนไปหมดแล้ว ดูมะเขือเทศก็ติดลูกดกบักขนาด ค่อยมาชมพืชผักเนาะเดี๋ยวทุกคนจะพาไป เก็บแอปเปิลมากินส้มกันเนาะแอปเปิลปีนี้ดกมากๆเลยค่ะ ดูอันนี้ต้นสุกินีนะคะ ทุกคนใหญ่ยักษ์บึกบึ้มมากเลย ตรงนี้ก็รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย อากาศเย็นลงค่ะทุกคนเหลือสิบเก้าองศาได้เมื่อเช้านี่แบบเย็นๆมากๆเลย ประมาณสิบเอ็ดอันนี้เสียงน้ำฝนนะคะ เปิดถังน้ำฝนอยู่ ปิดนี่น้ำฝน เดี๋ยวรอเต็มถัง สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ทุกคนจ้าเดี๋ยวจะพาไป ชมต้นแอปเปิลนะคะ ในสวน ลูกแพรต้นใหญ่อยู่นู่นค่ะ นี่ต้นเล็กก็จะเป็นอีกพันหนึ่ง พันผลใหญ่ทั้งคู่เลยนะคะ แสบขนาดเลย หน่วยกำลังแสบ อันนี้แอปเปิลต้นแรกเนาะไปดูทางไหนดีไปทางโน้นลูกแพรก็ดกตามสามเลยต้นน้อยๆเนี่ย <laughs> ดก มันคือจะมาซิดา อันนี้ต้นแรกค่ะทุกคน จำได้ว่าชื่อบอสโกนะคะ พันธุ์บอสโก นี่ ปีนี้แอปเปิลดกทุกต้นเลยนะ ลวดลายมันจะไม่เหมือนกันนะ ไอ้ต้นแรกเนี่ย ถ้าสุกแล้วมันจะเป็นออกสีเหลืองๆส้มๆนะคะ ผลใหญ่ๆ แต่มันอร่อยมาก พาไปดูข้างในเนี่ย มันจะเหมือนแบบสีน้ำผึ้งเลยดู ปูดกขนาดอันนี้ก็จะเป็นต้นที่สองนะคะ ดูผลมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหม มันเป็นเรียบๆจักซื้ออย่างละผู้หนึ่งก็ลืมแล้วลืมซื้อแล้วอย่าถามนะคะ <laughs> จำซื้อกับอะไร อันนี้ต้นที่สามก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเดี๋ยวเราไปฟังทางโน้นดีกว่าต้นที่สาม ย่างไป อันนี้ลูกพลัมเหลืองนะคะ ใกล้จะหามหามแล้วเด้อทุกคน อันนี้ลูกพรุนชเวสเกอร์ลูกพลัมนั่นแหละนะคะ นี่เดี๋ยวพามาเบิ่งนะเราไปโฟกัสที่อะไรนะโฟกัสที่ Apple นะ <laughs> นี่ นี่ อันนี้ต้นที่สองต้นที่สามเออ อันนี้ต้นที่สาม ดู สีผิว ดูความดก ปีที่แล้วต้นนี้ไม่ติดลูกนะทุกคนมันอุ้ยต้นนี้ไหม ต้นที่บ้านเนาะอยากจงไว้ <laughs> เหลือไว้แบบกินหวานๆแซ่บๆค่ะ เพราะว่ามีแต่ต้นแบบพอสุกแล้วมันหอมนี่ อันนี้เป็นพันธุ์ต้นลูกเล็กๆนะคะ ต้นที่สี่กับห้าเนี่ยมันลูกเล็ก แต่ว่ามันหอมหวานอร่อย เดี๋ยวค่อยมาซิมกันเนาะ มัน อันนี้ลูกมันจะเล็กๆนะคะ มันก็จะสุกแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละแอปเปิลพันธุ์ลูกน้อย ลูกน้อยๆนี่ อันนี้ต้นที่หกเฮ้ยป๊าด ดกคักดกแน่พูดนะ ว้าย นี่ดิ เราจะเอาต้นที่หกนี่แหละมากินส้มต้นที่เจ็ดค่ะทุกคน ยืนงงในดงแอปเปิลโอ้ดกย้อยมาพี่ ดกย้อยมาพื้นลงพื้นมานะดกย้อยดกย้อย ต้นที่เจ็ดแล้วก็มาต้นที่แปด ต้นที่แปดนี่จะสุกแดง ที่พาเก็บเมื่อปีที่แล้วต้นนี้ดกกว่าเพื่อนปีที่แล้ว ปีนี้ก็ดกอีกแล้วจ้า โอ้นะ สุกแล้วมันจะแดงสวยน่ากินหอมหอมมาแล้วป้าป้ามาแล้ว ป้าป้าเลิกงานมาไปดูสิ ป้าป้าคอมนะนะคอม นะ ที่รักของแม่มาแล้วนะนะเอาไปกินสมจากหน่วยกันจ้ะ นี่ <laughs> กินแอปเปิ้ล ใต้ต้นแอปเปิ้ล หวังว่าแอปเปิ้ลสิบ่ตกใส่หัวเด้อค่ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวคุณอีกสิพาไปเก็บข้างทางนะคะ เอามากินส้มกัน เอามาดองก็แซ่บ เพราะว่าบ้านเราเราจะเก็บไว้กินสุกนะคะ <laughs> แล้วก็ซิมพามานั่งกินนะมันหลายมันดกนะคะ มา เขียวๆน้ำจิ้มก็มี น้ำจิ้มทำมาโอ้ย ข้นๆน้ำจิ้มทีเด็ดต้องใส่เครื่องปรุงมาม่าอ่ามันสิได้หอมเคยกินบ่คะตอนน้อยๆอ่ะ กินผงมาม่าแทนสินะอร่อยนะคะ มาม่าใส่ลงไปหอมๆใส่ลงไปใส่ลงไปมัน ว้ายหอมตำดัง ป้าด มันนี่คือเต็มยศ <laughs> สุดเซ็กซี่เถอะเนาะสุดคนสวนเลยเนาะ นี่เสื้อกันยิบไปแล้วค่ะ เสื้อขาด มาสิมาเห็นไหมแอปเปิลน่ะดกย้อยลงพื้นเลยค่ะข้างหลัง ด้านหลังไม่ใช่ stand-in เด็ดลงมาเลยไม่ต้องล้างแต่อย่างใด เขียวๆแต่แซ่บลิลลี่ กินไหมลิลลี่ <laughs> เห็นแม่กินอย่างไม่ได้เลยนะลูก <laughs> มากินแอปเปิลเขียว กินไหม อืม แซ่บนะโว้ย อืม บอน ส้มพอดี ไม่เปรี้ยวเยอะ มาเด้อจ้า นั่งกินนำกันเด้อ มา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 แซ่บแฮงมากินนำกัน คุณน่ะอ้าม ต้มดอกม่วงกับบ่มีดอก กินแอปเปิ้ลเอาแทน อืม โอ้ยแซ่บ อืม โอ้แซ่บ ตำแอปเปิ้ลเนาะใส่ปลาร้า อือหือ แซ่บแต่เนาะมันนะ กินแทนบักม่วง มะม่วงไม่มีกินแอปเปิ้ลแทน บ้านเฮากะ กินบักม่วงแทนคุณเองเนี่ยเด้อ คุณเองสิกินบักบักแอปเปิ้ลแทน อืม แซ่บหลาย อืม กินจนเสื้อขาด อืมไม่อยากพากเลย หมดแล้วเราก็เด็ด เด็ดได้เลย เด็ดได้เลยเต็มที่ นั่งกินก็ได้ นอนกินก็ได้ <laughs> ขออนุญาตสั้นเขา <laughs> กินปั่นอยู่บ้านนะบัด กันเองเนาะเฮาเนาะ <laughs> กันเองจ้ากันเอง อ้าน้ำจิ้มแหม่แซ่บอีหลี ใส่ผงมาม่าเนี่ยมหัศจรรย์ ความนัว อืม โอ้แซ่บ อืม เอาหมด หมดก็มาตอมจ้ะ หมดมาตอมคนงาม <laughs> อืม อืม หมด ตรงนี้มันเน่าๆ มันเป็นแมง อู้ แมงเจาะหน่อยเดี๋ยว อ้าแสบ แสบแห้ง แสบโพดสะโพด อืม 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 หมดหน่วยแล้วจ้ะ ไปเอาลูกพลัมมากินเหรอ เอามาเจียมน้ำพริกด้วย อืมอร่อยมาก ลูกที่สอง <laughs> พอแล้วพอแล้ว กินยั่วทุกคน เราไปเอาพลัมมา ยั่วๆสิ แต่แนวสมๆนะจ๊ะเนาะ อืม อืมอร่อยมาก แอปเปิลพอแล้ว โน้ลูกพลัมไหม ยังหน่วยน้อยๆอยู่เลย บ้านคุณเองสุกช้า โอ้ยเฮียโอ้ยล่วง <laughs> โอ้ยเฮียพะนะ โอ้ยมันยังหน่วยน้อยๆอยู่เลย สุกช้าแท้ปีนี้น่ะโอ้ย โอ้ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนจ๋าไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า รู้สึกวันว่าข้าศึกที่โจมตีแล้วหรืออย่างไรนะคะต้องไปรบกับข้าศึกก่อน สงสิปวดท้องเลยนะไปแล้วค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเอาวิดาเซนชื่อ ส้มสิปวดท้อง